อันนี้หมายความว่ามี สมณะหรือพราหมณ์บางพวกได้อภิญญาแล้วก็สามารถ ย้อนไปเห็นคนที่ประกอบไปด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเหล่านี้หรือกายสุจริตวจีสุจริตเนี่ยกลุ่มนี้เห็นผิดมีเยอะเพราะเป็นการเห็นไม่ละเอียดเห็นไม่ตลอดสายเห็นไม่ชัดฉะนั้นการระลึกชาติได้ไม่ได้ช่วยบุคคลเหล่านี้เผลอๆยังมีมิจฉาทิฏฐิแบบรุนแรงด้วยเพราะไปเห็นบางแง่บางมุมอ่ะเช่นสมมติว่าท่านหนุนท่านสติสัมปันโนเนี่ยระลึกได้สิบชาติแต่ในสิบชาติเนี่ยทำชั่วมาตลอดเลยแต่ไอ้กรรมดีในชาติที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยเคยทำไว้เนี่ยมองไปไม่ถึง ไอ้กรรมเหล่านั้นมาให้ผลก่อนเสียชีวิตก็เลยได้เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา ท่านหนุนก็เลยสอนว่าไม่จริงหรอกผมเนี่ยระลึกได้ว่างั้นสิบชาติมาเนี่ยผมเป็นโจรมาตลอดเลย ผมยังไม่ได้เป็นมนุษย์กับเขายังได้มาบวชพระเลยว่า ฉะนั้นไอ้กรรม กรรมชั่วเนี่ยให้ผลเป็นมนุษย์ก็เลยมีความเห็นผิดแล้วก็ปักใจแบบผิดๆนี่เป็นไปด้วยการแบบนี้โอ้น่ากลัวในการระลึก อภิญญาของบุคคลที่ไม่สะอาดไม่เห็นกรรมและผลของกรรมไม่ชัดและไม่เข้าใจกรรมและผลของกรรมไม่เห็นรูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเนี่ยอันตรายจริงๆอ่ะพระเจ้าอธิบายบอกว่าความรู้ของบุคคลผู้ได้ทิพจักขุอภิญญาผิดทีนี้หมายว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนอานนท์เนี่ยส่วนสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้อาศัยความเพียรเผากิเลสตั้งมั่นประกอบเนืองๆไม่ประมาทใส่ใจโดยชอบ สามารถได้เจโตสมาธิแล้วก็เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ น้อมจิตไปเนี่ยบุคคลที่ทำอกุศลเมื่อทำอกุศลกรรมและเสียชีวิตไปสู่ไปเกิดสุคติด้วยทิพจักขุเห็นเห็นเขาอย่างเงี้ยบุคคลเหล่านี้เมื่อไปเห็นอย่างนี้ก็เลยไปมองว่ากรรมชั่วไม่มีผลเพราะด้วยอภิญญาของตนเองที่ไปเห็นนะมันมีกำลังแบบนี้ การเห็นไม่รอบ ตรงนี้พระพุทธเจ้าต้องการติงและในเรื่องของมหากรรมวิภังสูตรเนี่ยถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดสูงฉะนั้นเรื่องกรรมจึงเป็นพุทธวิสัยจริงๆจึงเป็นมันเป็นอจินไตยอ่ะพระพุทธเจ้าเท่านั้นรู้ แล้วพระเจ้าจึงมาวาง บอกเหตุผล ว่าจะมนสิการยังไงใส่ใจยังไงจึงจะสามารถไปเข้าใจในเรื่องกรรมและผลของกรรมให้ชัดอย่างนี้เป็นต้น